โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ ช่วงนี้ผมก็กลับมาทำคลิปเป็นคล้ายๆว่าลงคลิปเยอะขึ้นเลยนะครับผมคือคือแบบ มีเวลาว่างขึ้นนะครับอยู่สิบวันก็ได้ลงคลิปเยอะขึ้นนะครับผมก็วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะวันนี้ผมก็จะมาสอนแก้แลค Free Fire เหมือนเดิมนะครับผม โดยไม่ต้อง ลงไฟล์แก้แลคอะไรทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนในตัวมันนี่แหละครับก่อนอื่นเลยไปโหลดแอปนี่มานะครับผม hex editor นะครับผม อ่าเขียนชื่อมันเป็นกันไหมอ่ะกดเข้าไปนะครับผม นี่ครับชื่อมาตามข้างบนซ้ายนี่เลยนะครับผมเขียนว่า hex editor นะฮะโหลดได้ทาง Play Store นะครับผม พอกดเข้ามานะครับกดตรง Open File External นะครับผมแล้วก็ Android โอ บี บี นะครับผมอ่ะผมจะช้าๆนิดนึงแล้วกันแบบเริ่มใหม่นะครับผมก็มีบางคนบอกว่ามันงงครับผมผมก็ไม่รู้ว่างงยังไงนะเออเวลาผมสอนแบบว่าผมสอนงงหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ผมก็ว่าผมน่าจะสอนโอเคอยู่มั้งนั่นทุกคนนะอันแรกกด Open File นะครับผมกด External แล้วก็กด Android นะครับผมส่วนต่อไปกด โอ บี บี นะครับผม หาคำว่า com เนี่ยครับ com dot dts dot freefire th เนี่ยนะครับผม ให้กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็กด main เนี่ยเป็นอย่างนี้ให้เราเปลี่ยนเป็นแนวนอนเนาะเปลี่ยนเป็นแนวนอนผมลืมบอกไปเปลี่ยนเป็นแนวนอนเสร็จกดตรงที่ห้าสิบเนี่ยนะครับผมเห็นไหมห้าสิบอะไรอะไรตรง P นะเห็นไหม เป็นตัว P นะครับผมห้าสิบถ้าเรากดเนี่ยอันนี้นะครับผมไอ้แดงๆที่ผมกดอยู่เนี่ยไอ้แดงๆข้างล่างนะครับผมเออ กดเข้าไปปุ๊บมันจะมีเลขขึ้นมานะครับผม อ่าเดี๋ยวให้เราให้เราใส่โค้ดเข้าไปนะคือผม copy โค้ดมาอยู่แล้วนะผมจะทิ้งโค้ดนี้ไว้ใต้คลิปนะครับผม ให้ทุกคนเอาไปใส่นะ โอเคกด select นะครับผม เอาเฮ้ย เออเนี่ยครับผมก็จะได้หน้านี้มานะครับผม ให้เราเปลี่ยนสามสิบเก้าตัวแรกนี่เลยนะครับผม ให้เป็น หกสิบเก้านะครับผม หกสิบเก้านะครับผมโอเค นี่นะครับผมให้เราเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับเป็น string อยู่ให้เปลี่ยนเป็น hex fragment นะครับผมกด save value เราก็จะได้ตัว i มานะ เห็นไหม แล้วเปลี่ยนตรงสามสิบสอง เอ่อ ไม่ใช่ดิสามสิบสองไม่ใช่ เปลี่ยนจาก เปอร์เซ็นต์เนี่ยเห็นไหม น่าจะใช่นะผมน่าจะเออเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะ เออตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็นสิบห้า เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอดูแป๊บนึง เปลี่ยนเป็นสิบห้านะครับผม สิบห้า โอเค ให้ fragment เหมือนเดิมนะก็กด save value นะครับผม กด save โอเค เออให้แล้วต่อไปถ้ากดด้านล่างขวาเหมือนเดิมนะไอเมนูข้างล่างเนี่ยกดเข้าไปนะผมแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนเลขที่เราจะเขียนนะเดี๋ยวผมขอออกไปก๊อปแป๊บนึงนะ ออกไปก๊อปมันแป๊บนึงตัวที่สอง ตัวที่สองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คัดลอกมานะครับผม แล้วก็เอาโค้ดมาวางเหมือนเดิม วางแล้วกด select เข้าไปนะครับผม จะเจอหกสิบ หกสิบหกกับเจ็ดเนี่ยนะครับผมให้เราเปลี่ยนตัวแรกก็คือ ให้เป็นสามสิบเอ็ดนะครับผม สามสิบเอ็ดถูกต้อง set value แล้วก็เปลี่ยนสามสิบเจ็ดเป็นสามสิบก็จะได้เลขศูนย์นะครับผม โอเคให้เป็นหนึ่งร้อยนะแปด แปด บี เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นสามสิบเหมือนเดิมนะเหมือนกันนะครับผม โอเค เฮ้ยแม่งมาแล้วว่ะแล้วก็เปลี่ยน O ศูนย์ D ไม่ใช่ไม่ใช่ O นะ ศูนย์ D นะผมให้เปลี่ยนเป็น F F F ตัวเล็กนะครับผม อ่า ผมบอกเลยลื่นแน่นอนทุกคน <laughs> โอเค F F นะนะครับผมแล้วก็กด save ผมแนะนำนะทำเสร็จแล้วกด save เลยมันจะได้ไม่ลืมนะครับผม อ่าต่อไปก็กดค้นหาตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้นะ ตรงนี้นะทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้นะ เข้าใจไหมไม่ใช่ตัวข้างบนค้นหาแว่นขยายนะให้กด ไอ้ที่มันเป็นลูกศรไปด้านซ้ายด้านขวาเออด้านขวาล่างน่ะกดเข้าไปเลยนะครับผม เราจะเปลี่ยนโค้ดกันอีกทีผมจะทิ้งโค้ดไว้ด้านล่างคลิปนะครับผมใต้คลิป โอเคตัวที่ สามก็กดก๊อปมาคัดลอกนะครับผม ผมว่าไม่น่าจะยากนะทำตามผมก็พอละ ลื่นนะครับผมอันนี้จะเปลี่ยนเป็น เก้าสิบ เอฟ พี เอส นะ ผมลองทำ ในในคอมละมันลื่นขึ้นจริงๆแต่ผมยังไม่ได้ลองกับโทรศัพท์ก็คือผมจะมาลองเลยนะครับผมตอนนี้นี่นะครับมันจะเป็นสี่เนี่ย เปอร์เซ็นต์สี่นะฮะให้เราเปลี่ยนเป็นเก้าศูนย์นะครับผม ก็คือเปลี่ยนเป็นสามสิบเก้านะครับผมสามสิบเก้าก็จะได้เลขเก้านะครับผม โอเคกด save value ปุ๊บได้เลขเก้าเปลี่ยนเลขสิบหกเป็นสามสิบก็จะได้เลขศูนย์นะครับผม โอเค set value นี่จะได้นี่ไหมเก้าสิบนะเป็น เอฟ เอ็กซ์ เก้าสิบนะ แต่ก็ไม่รู้นะมันจะลื่นไหมแต่ผมลองทำในนั้นอะลื่นแต่ผมกำลังมาลองทำในโทรศัพท์มาดูกันครับว่ามันจะลื่นกว่าอันเก่าไหมกด save กดโอเคนะครับผมมาเข้าเกมเลยทุกคน อย่าให้เสียเวลานะ เนี่ยอยากรู้ว่ามันลื่นไหมผมทำให้ดูเลยก่อนอื่นแล้วก็ต้องไปเคลียร์ขยะนะใช่ไหม เคลียร์ขยะในในเครื่องเรานะผมทำความสะอาดไป อ่าเรียบร้อยทำความสะอาด ปึ๊บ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  อ่า โอเค แล้วผมจะบอกอีกอย่างนึงก็คือ เนี่ยเขาเข้าตั้งค่านะ ที่ผมเคยบอกให้ไปเปิดโหมดสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะ ก็ลองไปดูคลิปหลังๆเอานะของผมว่าเปิดยังไง ก็น่าจะเปิดกันเป็นอยู่มั้ง อ่ะเดี๋ยวผมสอนเลยละกัน ให้ของผมมันเข้าตรงไหนวะ เกี่ยวกับโทรศัพท์แล้วก็กด เอ่อ แป๊บนึงนะทุกคน มันอยู่ไหนวะ เวอร์ชัน Android ของผมไปเข้าเวอร์ชัน Android แล้วก็ เอ่อ หมายเลขบิวนะผม ผมกดหมายเลขบิว หรือเปล่า หมายเลขบิวนะผม ย้ำๆ หรือว่ากดหมายเลขรุ่นนี่แหละ อะไรสักอย่างนะครับผม กด กดย้ำๆจนมันบอกว่าเราเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะครับผม ของผมก็อยู่ในระบบแล้วก็ขั้นสูงแล้วก็สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับผม กดเข้าไป เครื่องใครมีไอไอไอตรงนี้นะ สี่ เอ็กซ์ เอ็ม เอส เอ เอ ก็เปิดไปนะครับผม สี่ เอ็กซ์ เอ็ม เอส เอ เอ นะครับผม เปิดไปแล้วก็ตรงนี้ สำคัญที่สุดเลยนะครับผม ขีดจำกัดมาตรฐานเปิดแบบไม่มีขีดจำกัดมาตรฐานพื้นหลังนะครับผม เออ ไม่มีกระบวนการพื้นหลังก็คือจะรันแค่แอปเดียวก็คือ มันมันจะเอาแบบแรมหรือว่าทรัพยากรต่างๆ หรือว่า ซี พี ยู นะครับ คือมันจะมาประมวลผลแค่แอปแอปเดียวนะครับผม ไม่ต้อง คือ คือแบบถ้าเราเปิดนะ การแจ้งเตือนต่างๆก็จะไม่ขึ้นนะ คือมันจะรันแค่แอปเดียวนะครับผม เข้าใจไหม อ่า กดเข้าเกมเลยแล้วกัน คือตอนนั้นน่ะ ผม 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 ผมเคยเปิดนะ แล้วแบบผมไม่รู้ข่าวสารอะไรเลย มันไม่เด้งจริงๆทุกคน แต่ถ้าเราเล่นเกมเสร็จแล้วก็ไปเปิดแบบ เป็นมาตรฐานซะนะ แต่ตอนนี้ก็คือไม่มีกระบวนการพื้นหลังนะ คือไม่มีอะไรทำงานพื้นหลังสักอย่างนะครับผม ก็คือแบบ ก็จะลื่นมากนะครับผม ผมบอกเลย เปิดอันนี้ลื่น ลื่นที่สุด แต่จะมีข้อเสียก็คือ เดี๋ยวจะมีข้อเสียก็คือแบบมันจะ เขาเรียกว่าไง คือมันจะไม่รู้ข่าวสารที่ มีอะไรเด้งขึ้นมาในโทรศัพท์เราปกติสมมติ สมมติอ่ะ สมมติมีเพื่อนเราไลน์มาหรือว่าแชทมานะผม มันจะไม่เด้งเลยนะ อันนี้คือดีนะผม ดีจริงๆสำหรับเครื่องที่มันไม่มี เรื่องของ เขาเรียกว่าไง โอ้ลื่นเลยทุกคนลื่นจริงๆนะเนี่ย โอ้โหลื่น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 จริงๆลื่นจริงๆ โอ้โหดูดูดูปีกนกดิ เฮ้ยลื่นอยู่นะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะทุกคน สี่สี่เลยแล้วกันผมกลัวคลิปนาน เฮ้ยไม่เอาดิโหมดฟรีสไตล์ดีกว่าเนาะ มันจะเออไม่ต้องอ่ะสี่วีสี่เนี่ยทุกคนเดี๋ยวจะหาว่ามันเป็น map เล็กพี่ไม่ได้แต่ผมไม่ขอแบบไป map ใหญ่นะคือผมขี้เกียจตัดนะคือมันนานมากนะครับผม ก็คือขนาดผมตัดให้เหลือยอดเล็กๆนะนิดเดียวอ่ะ ก็คือมันมันก็ยังนานอยู่ดีคลิปยี่สิบนาทีทุกคนคิดดู เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อนะผมอ่ะสี่วีสี่เลยแล้วกัน
เนี่ยดูดูดูโหลดเร็ววะโหลดเร็ววะโทรศัพท์ผมไม่ถึงหมื่นนะบอกให้ ดูความเรื่องมันทุกคน โทรศัพท์ผมจะสี่ปีแล้วสามสี่ปีแล้วเนี่ย ยังเล่นได้แบบแม่งลื่นโอ้ทุกคนแม่งลื่นเกินอัดคลิปอยู่ด้วยนะเนี่ยโอ้โหแม่งไม่กระตุกเลยดูทุกคนไม่กระตุกเลยนะ ผมว่าในคอมยังกระตุกกว่าอีกนะเนี่ยเฮ้ยจริงนะเนี่ยจริงจริงจริงจังเลยคอมผมกระตุกกว่าอีกนะเนี่ย โอ้โหแต่ผมถนัดเล่นในคอมนะ เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาสิจ้า หลบก่อนละกันเฮ้ยพวกเราดาว มา โอ้ยของสุด มึงไม่ดาวอะอืมไม่ติดหัวเลย โอเคทุกคนผมใช้สมาธินิดนึงนะเคยเล่นในโทรศัพท์ไม่ค่อยถนัด ไม่ค่อยถนัดเล่นในโทรศัพท์ไงคือมันจะจริงจังนิดนึงแต่ว่าในคอมไม่ลากหัวติดไปละ ไอ้นี่โอ้อะไรไม่ติดหัวเลยในโทรศัพท์อ่อนเกินนะทุกคน มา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 นี่ต่อให้จบเกมแล้วกันว่ามันไม่แหลกนะทุกคน รู้สึกว่ามันจะเป็น เก้าสิบ fps อะดูดูเวลามันหันแบบ smooth ขึ้นกว่าเดิมอะ โอเค ไปซื้อปืนอะไรดี เฮ้ยซื้อไอวอลไม่ได้อะเอ้ย warp โชว์เลยแล้วกันทุกคน เออที่มี warp นิดนึงนะคือมันไอ้นี่เขาเรียกว่าไงนะ มันมันเครื่องร้อนนะทุกคนเครื่องผมเริ่มร้อนแล้วตอนนี้ไม่มันร้อนตั้งแต่อัดคลิปแล้วแหละ เออเออเออคนเราคนเราโอ้ยหัวไม่ดี ในในโทรศัพท์ก็เก่งกันนะเนี่ยอะไรละกัน อุ้ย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 อย่าเพิ่ง free fire โอ้โหไม่สุดท้ายโอ้โหไม่สุดท้าย ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนเลย โอ้ไม่สุดท้ายซะด้วย ซ้ำก็ต้องยิงหัวครับโอ้ชุบกระสุนคนมาตกยิง เฮ้ยมาชุบเพื่อนดิไม่ใครไปชุบเพื่อนเลยเหรอ อยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังนู่น ต้องปั๊มยาไงเนี่ย เฮ้ยไม่ติดหัวเลยโอ้โหเกือบตาย อะไรกันครับเนี่ยไม่ติดหัวเลย เออทำไมเขาใส่ชุดอะไรกันอย่างนี้ ชุดไม่โหดเลย โอเคทุกคนแค่นี้ก็สู้ได้แล้วโหดฝีมือเรามันจริงจังอยู่แล้วทุกคน เล่นในคอมไม่เก่งเฮ้ยไม่ใช่เล่นในโทรศัพท์ไม่เก่งโอ้ลื่นลื่นลื่น ลื่นเลยนะทุกคนลื่นเลยนะ ใครเนี่ยผมแนะนำนะใครจะเล่นเกมแบบไม่ให้อะไรเด้งเด้งเด้งขึ้นมาแบบกระตุกอะไรก็ทำแบบผมนะอุ้ย โอ้โหไม่แต่พูดเพื่อนตายหมด ยิงกันทำไมวะ อ๋อไม่ใช่ผมเห็นป้ายชื่อเพื่อนผมก็นึกว่ามันเป็นพวกเดียวกัน ยิงชุบชุบชุบก่อนชุบก่อนได้นะเพื่อนเออมึงตายแน่เลย ผมตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวผมโชว์เทพเพิ่งอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเออใครไม่ได้วะ เอามาสั่นในปืนที่มันเด้งนะทุกคน เฮ้ยอย่ายิงเพื่อนเราโอ้โห โทรศัพท์ไม่ค่อยเก่งเลย โอ้ยยิงกดไม่ติดอีก โอ้โหดูดิทุกคนขอเช็คปืนอะไรเนี่ยผมโดนนัดเดียวตายเลย โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย ไม่เกินไปอ่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เอส เอส โชว์ เอส เอส หน่อยดิโอ้ไม่ซื้อกล่องมาได้ เอส เอส ใหม่นะผม ขอแจกวันนึงใช่ไหมแต่ผมมี เอส เอส สีม่วงนะที่มันบอก damage สองแต่นี่มันก็น่าจะบอกเหมือนกันนะผมเลยใส่มาอยากใส่เหมือนคนอื่นบ้างนะ แต่มีแรงนี่ไม่ใส่ไม่ใส่เหมือนคนอื่นโง่จริงๆเลย มันยิงช้า ยิงตรงแต่ไม่โดนสักเม็ดเลย เอาคนนี้เอาคนนี้ ไม่โดนเลยโอ้โหวิ่งเขาแค่วิ่งหนีเนี่ย กูได้หนึ่งนะ ซ้ำก่อนซ้ำก่อน ไม่ปืนช้าซะด้วยเรา เก็บศพเพื่อนก่อนทุกคน สวย free fire มี skin ด้านสอง เฮ้ยยิงไม่ติดอีกแล้ว เข้าหัวหนึ่งเม็ดทุกคน เออเราเสียเปรียบนะเนี่ย เฮ้ยยิงยิงไม่ติดยิงไม่ติดยิงไม่ติด โอ้โหทุกคนไม่ไหวเลยมันเล่นไม่ถนัดในในในโทรศัพท์นะ ปุ่มยิงมันอยู่ใกล้เกินไปต้องปรับออกมาก่อน อะไรครับเนี่ยยิงไม่โดนเลย ไปเถอะ ซื้อปืนก่อน แค่นี้ก็สู้ได้แล้วผมโถ่เมื่อกี้ยิงไม่ถนัดเฉยแหละมาดิมาดิตอนนี้ยิงถูกแน่นอน ตอนนี้ยิงโดนแน่นอนทุกคน เออไอไอคลิปที่ผมเอ้าแม่งกำลังเกาจมูกเลยไอคลิปที่ผมสอนไปครั้งที่แล้วก็คือ Phoenix โอ เอส นะครับนะครับผมก็คือใครไม่เข้าใจแล้วก็ทักเฟซผมมาได้นะผมจะตอบทุกคนนะครับผมจะพยายามตอบทุกแชทนะถ้าผมไม่รับแอดก็ทักเฟซมาเลยนะผม ทักมาเลยผมจะตอบนะครับผม โอ้โหมัวแต่พูดไม่ได้เล่นเลยเสียสมาธิหมดเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจริงจังเกมนึงชนะ อันนี้ก็ไปได้ละไปได้ละเฮ้ยทำไมเขาเก่งจัง เดี๋ยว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 เล่นดีละตานี้เล่นดีก่อน กาสกามี skin สกา skin ไก่ทุกคนใจเย็นนะ เก็บตังค์เดี๋ยวไว้สักหนึ่งร้อย สกาบอกว่าหนึ่ง มาทุกคน เออเครื่องร้อนเครื่องร้อนเครื่องร้อน ถ้าเครื่องร้อนนี่จะ warp เลยนะทุกคน นี่เป็นไง แต่มันมันมันกระตุกน้อยลงนะกระตุกน้อยลงกว่าครั้งที่แล้วที่ผมอัดคลิปอีก ผมว่ามันจะมีคนข้างบนนะผมลงก่อนดีกว่า อะไรเนี่ยเพื่อนนะรีบไปไหนเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยไอ้วอลมึงไม่ตั้งไว้แค่นี้ผมเล่นไม่ถนัดเลย เฮ้ยเดี๋ยวเอาผมจะทำไฮไลท์ดีกว่าเนาะผมทำไฮไลท์ดีกว่าทำไฮไลท์ในคอมนะว่าผมเล่นยังไงอะไรยังไงนะผมคือว่าอันนี้มันเล่นให้ดูเฉยผมไม่ได้ไก่อะไรขนาดนั้นแต่ก็ไก่ในโทรศัพท์แหละเออเข้าใจแหละเล่นโทรศัพท์ก็เก่ง เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเออเดี๋ยวจะดูความไก่ของผมไปก็ทุกคนก็จะอนาถอนาถใจอนาถตาหรือเปล่านะคือผมกากผมเข้าใจเดี๋ยวทำไฮไลท์ให้ดูด้วยทำไฮไลท์ในคอมให้ดูว่าผมยิงโหดขนาดไหนนะผมอย่าลืมติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะถ้ากดกระดิ่งจะได้ติดตามคลิปผมทุกคลิปนะครับผมก็คือเวลาผมสอนแก้แหลกอะไรก็จะได้ตามข่าวทันนะผมก็ผมก็จะพยายามลงแก้แหลกตลอดนะก็คืออันนี้ก็มาใหม่นะครับผมโอเคครับวันนี้ครับบ๊ายบาย